สวัสดีครับจาก FixCamera วันนี้เอาใจแฟนๆ Pentax กันบ้างนะครับหลังจากไม่ได้รีวิว Pentax มานานเลย จะว่าแนะนำจริงๆก็ไม่เชิงว่าจะแนะนำมันเป็นกล้องดีนะฮะ MX เนี่ยไม่ใช่กล้องไม่ดีกล้องดีมากๆเลยแต่เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าทำไมถึงไม่ค่อยอยากแนะนำสักเท่าไหร่ Pentax MX นี่ผลิตออกมาในปี 1976 นะฮะก็มีช่วงการผลิตอยู่ประมาณ 1976 ถึง 1984 ถือว่าเป็นกล้องยอดนิยม มากๆอีกตัวหนึ่ง body รูปทรง ตามสมัยนิยมนะครับกระทัดรัด compact เล็กๆแบบนี้อยู่ในระดับเดียวกับพวก Olympus OM1 หรือ OM1 นี่ผลิตมาก่อนตัวนี้นะผลิตมาก่อนหลายปีแล้วก็ประมาณ Nikon FM อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นรุ่นในยุคใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้ชัตเตอร์แบบกลไกล้วนๆเลย mechanic เลยไม่มีแบตเตอรี่ก็ใช้ได้ผมจะพยายามถ้าจะแนะนำกล้องเนี่ยผมจะแนะนำกล้องที่เป็นกลไกนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างปลอดภัยกว่าแบบไฟฟ้านะฮะแต่ถ้าใครที่ยังชื่นชอบแบบไฟฟ้าก็โอเคว่ากันไปตามอัธยาศัยซ่อมได้มั่งไม่ได้มั่งมีอะไรมั่งไม่มีมั่งก็ ใช้แล้วทิ้งว่ากันไปก็มีนะครับหรือว่าถ้าซ่อมได้ก็ถือเป็นกำไรไปแต่ MX เนี่ยชัตเตอร์เป็นกลไกไม่มีแบตเตอรี่ก็ยังใช้ได้ครบทุก speed แบตเตอรี่ใช้เฉพาะวัดแสงอย่างเดียวมี speed ตั้งแต่ B 1 วิ 1/2 4 8 ไล่ไป synchronize speed จะอยู่ที่ 60 นะ synchronize ก็คือสัมพันธ์กับแฟลชสูงสุดเนี่ยได้ไม่เกิน 60 ตัวนี้เขาทำเป็น mark สี แดงๆไว้นี่เลย แล้วก็ 125 210 สูงสุดที่ 1/1000 วินาที ม่านชัตเตอร์เป็นผ้าเคลื่อนตัวตามแนวนอน horizontal นะครับ แบบนี้ นะม่านจะเคลื่อนตัวตามแนวนอนแบบนี้ synchronize speed ก็จะได้แค่นี้แหละสูงสุดถ้าเป็นกล้องที่ตัว top ก็อาจจะได้ถึง 1/80 ฝาหลังถอดเปลี่ยนได้เพราะว่ารุ่นนี้มี Data Back หรือมีฝาหลังแบบพิมพ์วันที่แล้วนะครับมี Motor Drive นะครับมีขั้วเชื่อมต่อกับ Motor Drive หรือ เรียกว่า Power Winder อะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่จะเรียกตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับกลไกที่จะไปลิงก์กับ Motor Drive ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเปิดมัน ถ้าใครหายไปก็ต้องหาอะไรมาปิดแทนไม่งั้นฝุ่นมันจะเข้าความชื้นมันจะเข้าทางนี้เยอะมากอันนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นี่แบตเตอรี่ก็เป็น LR 44 แล้ว 2 ก้อนธรรมดา เปิดฝาแบบเกลียวนะครับมี บล็อกพลาสติกสำหรับบังคับ ก้อนแบตไว้ใส่เอาขั้วลบลงทางนี้ เอาขั้วลบลงด้านล่างแล้วก็เอาขั้วบวก หงายขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่ที่ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป เวลาเลือกซื้อดู ที่ลังถ่านสะอาดนะฮะไม่เคยเป็นสนิมไม่เคยอะไรมาก่อนเนี่ยจะยิ่งดี ถ้าเป็นมาแล้วก็จะต้องเช็คกันละเอียดหน่อย เดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังไขเข้าไปพอตึงๆมือนะครับไม่ต้องอัดจนแน่นใช้เหรียญบาทใช้อะไรไขก็ได้ เครื่องวัดแสงแตะลงไปครึ่งทางนะ แตะลงไปครึ่งทางเครื่องวัดแสงจะติดค้างอยู่ตลอดในช่องมองเดี๋ยวจะมีแทรกภาพในช่องมองให้ดูนะครับแล้วก็จะเป็นไฟ LED วิ่งอยู่ทางขวามือสีแดงดวงล่าง under สีเขียวตรงกลางพอดีสีแดงดวงบน over แล้วก็จะมี แป้นเป็นแป้นหมุนๆวงๆบอก speed ที่เราตั้งอยู่นะเราตั้งตรงนี้เท่าไหร่ก็จะบอกในนั้นเท่ากันเลยนะครับมี ช่องหน้าต่างสำหรับมองเห็น f-stop ที่เราตั้งด้วยในช่องมองนะถ้าเราใช้เลนส์ที่มันมีอย่างนี้นะ จะมีหน้าต่างสำหรับมองเข้ามามองในช่องมองเนี่ยจะเห็น f ดีตรงนี้ดีตรงที่ในช่องมองมีรายละเอียด เพียงพอนะบอกทั้ง f ที่ตั้งบอกทั้ง shutter speed แล้วก็ค่าแสงที่พอดี Synchronize ก็เป็น hot shoe แล้วแต่ยังไม่มี dedicate ไม่มีอะไรนะครับช่องมองภาพก็ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไม่มีตัวปรับแก้สายตาไม่มีอะไร ถ้าใครสายตาผิดปกติก็ต้องใส่แว่นถ่ายเอา ตัวนี้เวลาปรับ speed ก็หมุนแก๊ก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 ไปตามปกติเลย แต่ถ้าจะปรับ ASA ต้องกดปุ่มนี้ลงไป ปุ่มสีเงินเงินนี่นะครับ กดลงไปแล้วก็หมุน ASA เริ่มตั้งแต่ 32 จนไปถึงสูงสุดคือ 1,600 ตั้งตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะครับมี ครึ่งครึ่งกลางๆให้เลือกด้วย อาจจะใช้ film 125 ก็เลย100มา 1 ขีดก็เป็น 125 ก็ได้แล้วแต่ท่านจะใช้ film ชนิดไหน ตัวนี้ ลักษณะจุดเด่นของเขาก็คือ การขึ้น film การขึ้นชัตเตอร์เนี่ยของ Advanced Lever เนี่ยของการขึ้น film เนี่ยจะเบา ตัว pin ที่ใช้ล็อกหัว film เนี่ยเป็นแบบรอบตัวแบบนี้ ใส่ film ง่ายมากนะครับ ฝาหลังเป็น สลักกลอนเหมือนกับพวก Nikon FM FM2 อะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับก็ดึงกลอนลงมาเบาๆไปไม่ต้องออกแรงมากเลย เวลาใส่ film ต้องดึง rewind knob ขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็ใส่ ม้วน film เข้าไปแล้วถึงจะใส่ หัว film แล้วหัว film เนี่ยตรงเนี้ยตรงไอ้ตัว pin ขาวๆเนี่ยนะจะใส่ทำให้ใส่ง่ายมากๆเสียบ ร่องไหนก็ได้นะครับแล้วก็หมุน แกนหมุนเนี่ยของ spool กับ sprocket จะสวนทางกัน ปิดฝาหลังไป ตัวนี้มี indicator บอกว่าเราขึ้น film แล้วขึ้นชัตเตอร์แล้วเป็นสีส้มถ้าเห็นเป็นสีส้มนี่แปลว่าขึ้นแล้วกดถ่ายได้เลยตัวเลขนับ film ก็จะ นับเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม L นี่คือล็อกชัตเตอร์บิดมาที่ตำแหน่ง L คือล็อกเลย กดไม่ลงปรับ speed สูงๆหน่อยแล้วกันจะได้ดูเร็วๆนะฮะอันนี้ก็ดู knob จะหมุนตาม ตัวนี้มีแค่ สัญลักษณ์บอกการขึ้นชัตเตอร์แล้วให้ตรงนี้เป็นจุดสีส้มแต่ว่าดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ปุ่มมันบังหมดเข้าไปอยู่ใน มุมนิดเดียวเองหาจุดมองยาก MX มีเช็คความชัดลึกด้วยนะครับ ใช้คาน self timer เนี่ยดันเข้าหาตัวเลนส์ รูรับแสงก็จะหรี่ลงมาตามที่เราตั้งไว้ มีเช็ค depth ด้วย ก็เลยเป็นกล้องที่ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งในวงการเรียนนิเทศศาสตร์ อะไรเทคโนโลยีการศึกษาอะไรสมัยก่อนนู้นนะเขาจะนิยมใช้รุ่นนี้กันเยอะเหมือนกันเพราะว่ามีครบนะส่วนมากในหลักสูตรจะมีเรื่องของชัดลึกชัดตื้นอะไรพวกนี้ด้วยตรงนี้ถ้าดึงออกมาก็จะเป็น self timer แล้วตั้งระบบตั้งเวลาถ่ายเองก็จะหน่วงเวลาไว้ประมาณ10วินาทีอะไรประมาณนี้มีให้ครบแฟลช synchronize ก็จะมีช่อง2ช่องเลยทั้ง FP ทั้ง X เลยซึ่งตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยจริงๆเขาไม่ค่อยมีใครทำไอ้ตัวช่อง FP Sync มาแล้ว จะมีแต่ X Sync เท่านั้นเองแต่ว่าตัวนี้ยังมีอยู่แล้วก็มีฝา พลาสติก มี cap ปิดมาให้ทั้ง2อันอย่างนี้ เวลากรอ film ก็กด Rewind Button Release ด้านล่างแล้วก็หมุนกรอ film ก็เบานะเบา ตอบโจทย์ว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำทั้งที่เป็นกล้อง mechanic เนี่ยเป็นกล้องน่าเล่นอยู่แล้วนะครับโดยตัวเขาเองเอาไม่ต้องนับถึงเรื่องอื่นเอาแค่ body เนี่ย เป็นกล้องที่ น่าเล่นมากเลยขนาด เล็กกว่า K1000 เยอะนะครับอันนี้เอา K1000 มาเทียบให้ดู เห็นไหมครับ มีการย่อส่วนลงมาแบบเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็มีเพิ่มฟังก์ชันของพวกเช็ค depth of field ของอะไรมาวัดแสงอะไรก็ทันสมัยกว่ามองเห็น speed มองเห็น F ในช่องมอง เรียกว่าดีกว่า K1000 ทุกๆด้านเลยนะครับราคาก็ไม่ใช่เบาๆด้วย MX พศนี้ ผมติอยู่อย่างสำหรับเรื่องของ Pentax ก็คือเรื่องของเลนส์นี่เอง ไม่ว่าจะเป็น normal เลนส์50 มม หรือเลนส์พวกเลนส์ prime ตัวอื่นๆนะครับ28 35 หรือว่าแม้แต่ซูมพวก35 70พวกอะไรมักจะมีปัญหาที่ compound ชิ้นหลังเนี่ยจะแยก เห็นมากบ้างน้อยบ้างบางตัวมากๆก็เห็นเป็นฝ้าขาวเลยตัวนี้เห็นจะเห็นตามขอบๆนิดๆถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะต้องเล็งดีๆเวลาซื้อขายกันแบบออนไลน์เนี่ย จะดูยากนะครับ จะดูยากมากเพราะว่าเขาจะถ่ายมามัน กับแสงไฟส่องกับแสงไฟเปิดกว้างสุดอะไรเงี้ยมันก็จะมองไม่เห็นแต่ถ้าเรามาส่องเอียงๆดูจะเห็นเลยว่าไอ้ชิ้น compound คือชิ้นเลนส์2ชิ้นที่มันผนึกกันเนี่ย โดยเฉพาะกับ ชุดหลัง กับกรุ๊ปหลังเนี่ยจะเป็นเยอะมากให้สังเกตที่กรุ๊ปหลังให้ดีนะฮะบางคนดูแต่กรุ๊ปหน้า อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตามขอบเข้ามาประมาณ 40% ของพื้นที่แล้วคือไล่จากขอบเข้ามาเกิดจาก คุณภาพของกาวนะหรือสารที่เขาใช้ในการผนึกเลนส์2ชิ้นเข้าด้วยกันที่เรียกว่า compound นั่นเองนะครับ มีปัญหาเยอะมากก็บางคนเขาก็บอกว่าแก้ได้มีวิธีแก้แต่ว่าวิธีแก้มันยุ่งยากแล้วก็ โอ้ต้องใช้ค่าใช้จ่ายผมว่าพอๆกับหาเลนส์ดีๆสักตัวเลยนะก็เลยไม่ค่อยใช้กัน พอถัดมาเป็นตัวหลังๆเนี่ยตัวที่เป็น เลนส์ที่มาพร้อมกับ Super A โปรแกรม A เลยที่เป็น A อนุกรม A นะเป็น Pentax A Series ก็ดีขึ้นแต่ก็ยังมีพอเป็น A เนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องชิ้น compound ด้านหลังแล้ว แต่ปัญหาที่ตามมาคือไอ้ตัว F stop ring เนี่ยนะครับ มันทำด้วยพลาสติกถ้าเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะตัวที่ราคาถูกๆอย่างเช่นเลนส์ F2 F 1.7 1.8 อะไรพวกนี้ พอเป็นพลาสติกแล้วไปขูดกับลูกปืนซึ่งเป็นเหล็ก ทำให้ร่องมันเสียง่ายนะพอร่องเสียแล้วทีนี้เวลาหมุนจะไม่ค่อย smooth อย่างเงี้ยครับจะกึกกักกึกกักค่อนข้างน่ารำคาญตรงนี้เกิดปัญหาอีกเหมือนกันซ่อมก็ซ่อมยากสำหรับไออาการวงแหวนพลาสติกตัวนี้สึกนะฮะเนี่ยเวลาซื้อก็ซื้อได้สรุปว่าซื้อได้แต่ดูให้ดีแล้วกัน ดูตรงเรื่องเลนส์นี้ให้ดีถ้าได้เลนส์ดีมาก็ต้องเก็บรักษาให้ดีอีกเพราะว่าโอกาสที่จะมาแจ็คพอตมาเป็นที่ตอนอยู่กับเราแล้วก็มีอีกเหมือนกันสำหรับเลนส์ Pentax นะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องเลี่ยงไปเล่นเลนส์อื่นๆที่เป็นเมาส์ K เหมือนกันอย่างเช่นเลนส์ของ Ricoh ของ Cosina ของ Tokina เลนส์อื่นๆที่เป็น คุณภาพทาง optic มันก็ เอาจริงๆก็ยังต้องยอมรับว่าสู้เลนส์ค่ายเขาไม่ได้อยู่ดีนะแต่บางตัวก็ดีเหมือนกันลองดูแล้วกันถ้าชอบแล้วก็หาเลนส์ ที่สมบูรณ์มาได้น่าเล่นนะครับสำหรับ Pentax MX ในปี 2021 นี้ราคาก็ยังถือว่าโอเคอยู่ 4,500 5,000 อะไรอยู่อย่างนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ราคาไม่ใช่เบาๆเหมือนกันพิจารณากันดูนะครับสำหรับคนที่ชอบ Pentax ขอบคุณที่รับชมนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วก็ช่วยติดตามเพจของ FixCamera ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ